ครับผมตอนนี้กำลังจะเดินข้ามโป๊ะเรือนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกที่มาถ่ายทำตรงนี้นะครับผมคิดว่าคงจะไม่ค่อยมีคนมาถ่ายทำตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นเมืองปิด นักท่องเที่ยวเข้ามาลำบากนะฮะตอนนี้ดูท้ายเรือครับผม ดูเรือนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นรถสินค้านะครับผมแล้วก็จะมีผู้โดยสารเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ผู้โดยสารเข้ามาเรื่อยๆ เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้นนะครับผม ครับผมตอนนี้เรือก็กำลังจะออกจากท่านะครับผม ดูนะครับผม ดูฝั่งน้ำเรียกว่าแม่น้ำหลอยนะฮะ ตอนนี้จะข้ามไปยัง12 ปันนานะครับผม เป็นโป๊ะที่ใช้ข้าม รับผู้โดยสารข้ามไปยังฝั่งโน้นฮะ ก็ขับเรือนะครับผม บรรยากาศน่าดูนะครับผม ตอนนี้กำลังข้ามเรือนะครับผมนั่งโป๊ะ ตอนโน้นที่เห็นเป็นสะพานนะฮะ เรือก็มาถึงบนฝั่ง ดู บรรยากาศวิวไปรอบๆนะครับผม ชายแดนระหว่างประเทศ เมียนมากับประเทศ จีนนะครับผมเมืองอายุแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นเมือง ลงนะฮะ12 ปันนา ตอนนี้เรือก็กำลังเข้าเทียบท่านะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นฝั่งไปฝั่งโน้นนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ก็กำลังข้ามไป ครับผมมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับผม ตรงนี้เป็นเขตแดนระหว่าง เมืองยูกับเมือง12 ปันนานะฮะ แอล ไม่เอาจ้อมก่อน ครับผมนี่ก็คือเรือข้ามฟากของเขานะครับผม ครับผมดูเขาเอานะฮะ ก็เรียกว่ารถบรรทุกนะฮะบรรทุกโป๊ะหรือว่าเรือต่างนะข้าม แม่น้ำหลวยนะครับผม ซึ่งกั้นระหว่างเขตแดนนะประมาณชายแดนพม่ากับของจีนนะครับผม ก็ <coughs> ส่วนมากก็จะเป็นกล้วยนะครับผมอย่างที่ผมเคยนำถ่ายทำนำเสนอไปนะครับผมวันนี้ดูกันชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะเขาต่างเรือข้ามโป๊ะตรงนี้เป็นที่ท่าข้ามนะครับผม ท่าข้ามนะ ที่เห็นตรงโน้นนั่นก็จะเป็นสะพานตอนนี้มันปิดนะครับผมเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ไม่สงบนะครับผมเขาปิดชายแดน กันสะพานก็ไม่ให้ข้ามนะต้องมาข้าม เรียกว่าท่าเรือใช้โป๊ะข้ามนะครับผม เมื่อเช้าก็ข้ามครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ข้ามไปเที่ยวฝั่งโน้นแล้วก็ตอนนี้ก็จะกลับนะครับผม ดูนะครับผมต้องมารอ ช้ามากๆนะครับผม เพราะว่า เรือ จะต่างเรียกว่าบรรทุกได้ รถแค่หนึ่งลำนะฮะแต่ว่ารถบรรทุกนี่มีเป็นยาวเหยียดนะฮะ40-50 คันนะฮะต้องใช้เวลาเกือบ หลายชั่วโมงกว่าจะข้ามได้นะครับผม ตอนนี้โป๊ะหรือว่า เรือที่บรรทุกรถก็ กำลังจะถึงเทียบท่านะครับผม <coughs> ผมเดี๋ยวเราดู ที่เขาจะรถออก รถบรรทุกส่วนมากนี่ก็จะเป็นบรรทุกกล้วยนะครับผมกล้วยนะฮะ ตรงนี้เรียกว่าแม่น้ำหลวยนะฮะเมืองยูกับเมืองเชียงแยงนะครับผม สำหรับมอเตอร์ไซค์เหล่านี้แล้วก็ บางทีก็จะข้ามไปยังเมืองยู เมืองยองมั่งทาง12 ปันนาเมืองลงมั่งนะก็จะมาตรงจุดนี้นะครับผม ดูครับผม เดี๋ยวดูนะฮะ ถ้าว่า รถบรรทุกใหญ่นี่จะต่าง ถ้าโป๊ะใหญ่นะรถบรรทุกใหญ่จะต่างได้แค่คันเดียวนะฮะบรรทุกได้แค่คันเดียว ถ้าเป็น รถ เล็กๆนะฮะจะได้ สองคันนะครับผม ครับผมดูนะครับผม เขาจะรถบรรทุกที่บรรทุกกล้วยนะครับผม กล้วยที่เขาปลูก ขึ้นฝั่งนะครับผม เรือก็ไหวโคลงเคลงนะฮะ นี่คือกล้วยนะครับผม ส่วนหนึ่งก็จะนำไปยังเมืองจีนนะ ครับเดี๋ยวจะขึ้น โป๊ะตัวนี้ไปนะครับผม เขาบอกว่ายังไม่ออกนะรอ เดี๋ยวถ่ายทำต่อนะครับ ครับผมจะถ่ายทำตอนนี้ก็ นั่งเรือข้ามฟากนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กลับนะครับผม ดูบรรยากาศรอบๆนะหาดูได้ยากฮะตรงนี้บริเวณนี้นะฮะเป็นชายแดนระหว่างเมียนมากับจีนนะครับผม เรียกว่าเมืองยูนะฮะแม่น้ำนี่เรียกว่าแม่น้ำหลวยนะครับผม ตอนนี้นั่งอยู่บนเรือ บนโป๊ะเรือนะครับผมตอนโน้นก็เรือก็ ต่างเรียกว่าบรรทุกนะครับผมบรรทุก รถ ต่างๆนะครับผม ทั้งรถสินค้ารถโดยสารนะฮะเพราะว่าสะพานเขาปิดนะครับผม สะพานตรงโน้นเขาปิดนะครับผม สะพานเขาปิดก็เขาให้ข้ามเฉพาะเรือนะครับผม ก็จะมีทั้งเรือ หลากหลายนะครับผมรถบรรทุกมั่งรถต่างสินค้ามั่งต่างๆนะครับผม ครับชมบรรยากาศ การข้ามแม่น้ำหลวยนะครับผมพร้อมวิวไปรอบๆนะฮะ ตอนนี้เรือก็กำลังจะเทียบท่านะครับ ดูแม่น้ำนะฮะดูวิวไปรอบๆ ครับเรือก็ จะเทียบท่านะครับผมก็จะเห็นมีรถเยอะแยะมากมายนะฮะรถที่อาจจะเดินทางไปยังประเทศ จีนนะฮะไป12 ปันนา ต้องมาข้ามเรือ ที่โป๊ะเรือตรงนี้นะครับ ครับผม ก็ตอนนี้ก็รถกำลังรอข้ามนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายที่อื่นให้ดูนะฮะ